สบายดีมือนี้พบกับพวกเราสามคนอีกแล้วเนาะมือนีที่มาแข่งกันกินมีเพชรเกาหลีมีเพชรเกาหลีมีเพชรจีนพวกคุกแต่ว่าสิเบิงเด้อว,ว่าถ้าตัวนี้มันบ่เพชรเนี่ยสิเอาพวกเพชรใส่อีกแล้วแต่ที่มาแข่งกันกิน <c oughs> เดี๋ยวแบมาแบ่งกันตอนที่ปรุงแล้วกันก่อนเออมาไหม,มไปต้มมาแล้วเลยทุกคนเอาไปแล้วประตูนะ ชเขาสิแข่งกันกินหรือว่าเขาสิกินแบบจะได้วะกินแบบไทยเพชรก่อนอ่ะแข่งกันกินอ่ะจะได้แข่งกันกินลินดีมือเด้อแข่งกันกินลินดีมือเด้อเอ่ะเด้อหนึ่งสองสามใเย็นเดี๋ยวก่อนเพื่อเดียวเหียวกันไทยกันดีมือกินไนม์มดนี่เลยเออไทยวันมดก่อนเออจังหวะเดียวได้เลยที่เด้๋ยวมันจะ้องเพลงกันสิไะกินจ่ก

ไม่กินนั้นมดกวนนั้นเป็นกาลเนอะน้อน้ออวะดูครับดูครับสาคเต็มทำ้มมดมดกวนเป็นนันมันกาลเนอมาช่วยเราี่สุดเนาะ你喜欢吗？ 好吃不好吃？怎么不好吃啊？来、啊啊、好来，啊、好来，怎么不好吃？<laughs> 我不吃枣。你吃饭了吗？我 <laughs> 你。你睡了睡吗？<laughs> 我不睡了睡，我睡觉了。哎，你做饭吃吧，吃够不害怕了？我还不饿，过来、嗯，把、嗯、饭。

nhiều chị dặn đấy mẹ dặn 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 cầm Mày dặn Mày Cầm dặn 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 hai bánh แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ด้วยเา้มึงมึงแพร่แพร่เนาะกนแร่มันรไปลเลยนี่ครับไปรีบม่งตาครับตายังมีนะนี่ครับมันยังไม่หมดนะบอกเลยในตาเนี้ยนมันยังไม่ยั้เลยูมก่อนแนี่ราวัลงพุทก็คือเนมึงมาเมา ลักท่าดักเหรอักนนี่ไงในปากเธออรกันอะไรกันอะไรกันอะไรกันอกไรกอไรกันอลไรกันอะรนอะไรมันยะไรกันิะไรกนอะไรันอะไร่มนอะไรกันอะไรันอะไรกอนะดีกอนอะไรอันนี้กินได้ สองเทือบ่มนี่นี่จักืองเอบเอมนหมดกันยังเก็บไว้ม่ทั่วงม่รู้่แฮงโอเคไรับันคลิปนี้กับหมดเสียงทานี้ขอบใจคือสมหน้าของวันผู้ลิ้นเตรียมกานเนาะได้ล้างจานแบบนี้เลยนี่เป็นบ่เป็นจะได้เสียวจังโอเคนี่ใทรก็ติามเมก็ไลฟก็แชร์กดกลิ่งแจงเตือน กดติดตามเดี๋ยวไหมโบต้องกดติดตามก็ได้เบาไหมเบาไหมเบาไหมเบาเท้าหนึ่งสองสามอ่าคลิปนี้เนาะฝากทิ้งคนด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดรกดติดตามเฮียเอ,อเฮียคือต้นปากต้นขิงเข่านะคลิปนี้ก็จบแล้วพอ <c oughs>